ครับตอนนี้เราก็อยู่กับน้องเบสนะครับ ก็อยู่ที่แยกโรงต้มนะครับ นี่ของชัยภูมิก็รับ service รถมอไซค์ด้วย แล้วก็รับล้างรถด้วยนะครับ ใครสนใจก็เข้ามาใช้บริการได้นะครับ อยู่ตรงหัวมุมเลย หาไม่ยากไม่ยากนะครับ ตรงแยกโรงต้มนั่นเอง ก็พามาดู Yamaha ซึ่งคนเห็นน้อยมากนะ
ครับ
ส่วนใหญ่จะไปเล่นแบบพวก เอ็ม ที ศูนย์เก้า ศูนย์เจ็ด เลยประมาณนี้นะ อันนี้ก็เป็น touring เลยเต็มตัว
ครับผม
ก็เป็น Tenere ออกเสียงถูกไหมเนี่ย
เป็น ใช่ครับตัวนี้มันจะเป็นออกแนวเขาเรียก
Tenere พันสอง
adventure
อันนี้ก็เป็นแนว adventure แล้วทางนี้ผมสงสัยทำไม Yamaha เขาไม่ทำท่อวนออกมาด้านนี้
อ่า
ย้ายไปนู่นสองรุ่นละ
มันก็จะเป็นอารมณ์เหมือนคล้ายๆเหมือนพวกเอ่อตระกูล
จี เอส
จี เอส ครับ
อ๋อเขาพยายามเลียนแบบ จี เอส
อย่าเรียกว่าเลียนแบบพี่มันมันมันเขาเรียกว่า
เขาเรียกว่าอะไร
มันเป็นโครงสร้างที่มาคล้ายๆกัน
โครงสร้างที่มาคล้ายๆกัน
ใช่ครับคือเป็นดีไซน์ของแต่ละแต่ละแบรนด์แต่ละค่ายมา
อ๋อดีไซน์ของของแต่ละค่ายไม่เหมือนกัน
ครับ
แล้วทีเนี้ยคนซ้อนลงมันจะไม่ร้อนเหรอวะ
ไม่ครับไม่ครับเพราะมันจะมีการความร้อน
ไม่ร้อนนะ อันนี้คือข้อสงสัยส่วนตัวนะ
เนี่ยครับมันก็จะมีชุดใหญ่ครับกันความร้อน
อ๋อ ผมว่าธรรมชาติคนลงมันจะแบบตรงนี้ไง
ไม่มีร้อนครับ
เฮ้ยแต่แผ่นกันความร้อนเขาก็
ครับ เบลอเลยแหละครับ
เออโอเคนะ ก็คือ safe ได้นะครับ แล้วก็ถ้าสาย touring มีปี๊บก็ต้องติดดีๆเนาะ เดี๋ยวมันจะไหม้เนาะ ท่อออกตรงนี้เนาะ
อ่า ไม่ขาแหลกมันยื่นมันจะเป็นเหมือนจี
อ๋อมีขา rack มาอยู่แล้ว
เอส ครับมันจะหลบ
แต่คันนี้ยังไม่กำลังส่งมาทำ
ท่อให้ ใช่ครับอันนี้กำลังไล่ทำเก็บรายละเอียดแต่งไปเรื่อยๆได้
ส่งมาทำกับเรานะครับ ก็ สตาร์ทฟังเสียงได้นะท่อเดิมๆ เดี๋ยวท้ายคลิปมาฟังเสียงกัน ดูพาเดินดู detail หน่อยนะคันนี้
ครับ
ก็หล่อมากข้างหน้า ออกแนวแบบว่าทะเลทรายมาเลยอะทะเลทรายเต็มตีนเลย อันนี้สูงเท่าไหร่ถึงจะขี่ได้คันนี้
จริงๆเวทก็ร้อยเจ็ดสิบ
เวท ร้อยเจ็ดสิบขี่ได้เลย เฮ้ยจริงเหรอ น้องสูงเท่าไหร่น้อง
ก็ประมาณร้อยหกสิบ
อ่ะคล่อมให้พี่ดูหน่อย แล้วเผื่อคนซื้อรุ่นนี้นะครับ นี่วิธีขึ้นนะครับ ขึ้นอย่างนี้นะครับ หนักไหมยกรถ
ไม่
ไม่หนัก ก็บัลเล่นิดนึง แต่ก็แต่ถ้าสมมุติเราใส่รองเท้าเนี่ยจบเลย
นิดนึงพี่ แต่จริงๆผมแนะนำคือคนเรา
ครับผม
น้ำหนักตัวได้
อ๋อสไลด์ก้นช่วย อ๋อ
ใช่ใช่ หนักรถ
ประมาณนี้
อะไรประมาณ
เฮ้ย ก็หล่ออ่ะ ก็สำหรับคนที่แบบท้วมท้วมนิดนึง จบเลย ก็ อันนี้มันรุ่นปีอะไรอ่ะพี่
ตัวนี้เป็นปีเพิ่งปีประมาณสิบเก้าครับเอ้ยปียี่สิบ
สิบเก้า ทะเบียน
ยี่สิบยี่สิบครับ
ยี่สิบเลย ทะเบียนแท้
เพราะว่ารถเขาเพิ่งออก ไม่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 กี่เดือน
อืม ผมไม่ไปศูนย์ผมยังไม่ค่อยเจอรุ่นนี้เลยนะ เอาตรงๆเลยนะ นี่เขาได้มาจากไงวะเนี่ย
คือลูกค้าก็ไม่เคยเล่นรถเจ้าของก็ไม่เคยเล่นรถมาก่อนแต่ไปเอาอันนี้มาเลย
เออ เออก็เจ๋งอะโหดนะ
ก็โหดเหมือนกัน
ใจใจกล้ามากเลยอะดูเดี๋ยวใหม่แบบใหม่มากอะข้างหน้าก็ให้เป็น twin disc มาเลยนะ
ครับ
disc คู่นะครับ แล้วก็จานเบรกก็คือสวยอะไม่กลมๆอะมีมิติ ออกแบบดีมากเลยนะ ออกแบบดีมาก มีกรองน้ำมันเครื่อง service ง่ายโคตรๆอะเนี่ยตรงนี้ อันนี้สองสูบ
สองสูบครับ
สองสูบ ก็แรง torque มหาศาล
ใช่ครับคลาสพวกนี้รถ
อืม
touring adventure ส่วนใหญ่เขาต้องการแรง torque ครับ
อืม แล้วก็ปั๊มเบรก
ไต่เขาเอยอะไรเอย
อันนี้เขาเรียกปั๊มดาวใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ปั๊มดาว
ถ้าสไตล์ Yamaha ต้องปั๊มดาวครับ
ปั๊มดาวนะครับ ถ้าอยากได้ performance เพิ่มขึ้นก็เป็นโบ้ไปนะครับ ระบบไฟก็ แอล อี ดี นะครับ ทั้งระบบแล้ว แล้วก็ติดเพิ่มด้วย
ครับเป็นไฟเกียร์
ตัวนี้เป็นไงบ้างสว่างขนาดไหนเนี่ย
สว่างตาแตกครับผม
ตาแตกเลยนะครับ กันน้ำด้วยใช่ไหมติดกับเรากันน้ำด้วยนะในตัว
น้ำครับพวกนี้มันจะเป็น ของแต่งคือครอบกัน
อ๋อ
กันรอยกันอะไรเงี้ยครับกันเลนมัน
อืมอืมอืมมันจะออกแบบไหน เป็นลำแสงพุ่ง พุ่งตรงหรือว่าฟุ้ง
ใช่ครับเป็นเป็นลำแล้วก็ออกรวมกันเป็นก้อนเลย
อ๋อ
แล้วสไตล์ของเปียเขาจะเป็นแบบ
อืม
จะไม่ค่อยฟุ้ง
เป็นยี่ห้อแต่งสำนักแต่งนะครับ แล้วก็ชิลใหญ่มาก กันลมได้เลยอะเต็มเต็มเลย อันนี้แต่งป่ะครับ
เดิมๆครับ
เดิมๆ เฮ้ย เจ๋งว่ะให้มาอย่างนี้เลยเว้ย ราคาเท่าไหร่เนี่ยตอนนั้นประมาณ
ราคารถใช่ไหมครับ
ราคารถเนี่ย
ผมไม่แน่ใจนะลูกค้า
ไม่แน่ใจ
ถ้าคร่าวๆลูกค้าน่าจะอยู่เจ็ดแปดแสน
อืม
ราวๆนี้นะครับ
โอ้โห ได้ จี เอส ตระกูลแปดร้อยขับเล่นได้เลยนะ เจ็ดแปดแสนเนี่ย
ใช่ครับแต่ขี่แต่ผมบอกก่อนนะว่า
อ่ะฮะ อันไหน
แรงกว่า
อันนี้แรงกว่าอยู่แล้วเนาะเออ
แรงมากครับ บิดแล้วดึงหน้าหงายเลยครับผมบอก
เออ ดึงหน้าหงายทุกเกียร์
ครับ
ทุกเกียร์นะครับ
แรงแรงมากตัวนี้แรงมาก
แล้วก็ของแต่งอันนี้มาจากโรงงานเนาะ
โรงงานครับเดิมโรงงานเลยครับ
โรงงานนะครับ ก็เฟี้ยวดี เออ ตรงนี้ detail เก๋มากเลยอะ
อันนี้คือจะเป็น
เดี๋ยวดูดูหน่อย
ของแต่ง
อันนี้ของแต่งมีไว้ทำอะไรอ่ะพี่
ใช่แต่แต่งมาแต่ว่ามันไม่ได้เข้ารูปอย่างนี้นะพี่ผมต้องมา
อืม
adapt ตาม modify ให้เขา
เพื่ออะไรครับพี่ผมสงสัยมากเลย
ก็คือจริงๆมันเหมือนกันน้ำ
อ๋อ
เวลาจังหวะแบบฝนตกแล้วน้ำ กันครับอะไรประมาณนี้ก็เป็น
กระเด็นกระเด็นเข้าเข้าตรงนี้
อารมณ์แบบประมาณกันโคลนกันน้ำอะไรเงี้ยครับ
อืมอืมอืมก็ดีนะ อันนี้ชิลก็ปรับระดับได้นะครับ ถังน้ำมันเนี่ยผมว่า ยี่สิบ ลิตรบวกอะใหญ่มาก อันนี้แต่งมาจากโรงงานเลยป่ะครับพี่
ไม่ครับอันนี้ลูกค้าเอาไปห่อมา
อ๋อ ก็ดีนะ
โดน ครับแต่ว่ามันแพงไปนิดนึง
เออหุ้มดีว่ะ เออ ถ้ามาเจอกับเราเนี่ยจบเลยร้านเรา
เพราะเขาอันนี้เขาลูกค้าไปทำมาหมดตั้งห้าพัน
อืมห้าพันโอ้โหแพงเกิน แล้วก็มีการล้มตรงรุ่นป่ะครับ
กันล้มอ่าโรงงานครับ
โรงงาน เออ เก๋เดียวหม้อหม้อน้ำแปลกมากเลยอ่ะ
หม้อน้ำจะอยู่ด้านข้าง
นี่ด้านข้างไม่เหมือน ไม่เหมือนรุ่นอื่นเว้ยเฮ้ย ส่องให้นะสำหรับคนไม่เคยเห็น และด้านข้างสองฝั่งด้วยมั้ง นี่
อ่าครับ
ส่องให้นี่สองฝั่งเลย เฮ้ยหรือฝั่งเดียววะ
ฝั่งเดียวนะถ้าผมจำไม่ผิด
ฝั่งเดียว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 ฝั่งหรือฝั่งนู้น
ข้างนี้มันจะเป็นแบตเป็นอะไร
อ่า ฝั่งนี้เป็นแบต
ครับ
ที่จริงนะ อนาคตนี่ใส่เพิ่มตรงนี้สักดวงนะหล่อเลยนะ
ซึ่งลูกค้าใส่มาใส่อีกคู่นึงแล้วแต่ ให้เรารื้อออก
อืมหล่อหล่อจริง โช้คก็เดิมๆอยู่เขาอยู่เนาะ
เดิมๆโรงงานหมดเลยครับ
เดิมๆเขาอยู่เลยนะครับ ถือว่าหล่อมากเลยอ่ะ แต่ที่สำคัญที่ชอบมากเลย สายทัวริง
ถ้าทัวริงมา
นี่มีที่ยกล้างโซ่โคตรง่ายอ่ะ นี่นี่นี่ขาตั้งคู่
ใช่ครับ
สบาย แล้วก็ข้างหลังก็เป็นปั๊ม ปั๊มเบรกลูกสูบเดียวอยู่ตรงนี้นะ
ครับ
ปั๊มเบรกหลังก็พออยู่แล้วแหละ พอเพียงนะครับ
เอาอยู่ครับ
เอาอยู่ แล้วทีนี้ยางในอะครับพี่
ยางในพวกนี้มันเป็นเรเดียมครับไม่มีครับ
มีไหม อ๋อคือแต่งแบบว่าไม่มียางในละเรียบร้อย เออล้อเขาก็ดีนะเก๋ดีว่ะ แล้วก็อันนี้แต่งที่ไหนเนี่ยอันนี้
อันนี้ลูกค้าซื้อมาเองครับ
ท้ายมาเอง ท้ายแบบ
เป็นงานน่าจะเป็นงานจีนครับ
ท้ายหล่อ เออก็โอเคนะเดี๋ยวขออนุญาตเคาะเออ
สวยงามดี
ก็สวยงามนะ มี จี เอส ด้วยนะนี่คล้ายๆ บี เอ็ม เลยนะ อืม แอล อี ดี นะครับทั้งระบบนะครับอันนี้ ขออนุญาตดูเรือนไมล์นิดนึงนะ
เอาเลยครับ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตเจ้าของด้วยนะครับเจ้าของขออนุญาตเจ้าของนะครับ โอ้โหเรือนไมล์แม่งโคตรเฟี้ยวอ่ะ โอ้โหบอกหมดทุกอย่างเลยอ่ะครบหมดเลย วิ่งวิ่งน้อยมากนะคันนี้สามพันกว่าโลเองอ่ะเนาะ
ไม่ค่อยได้ขี่รถจะจอดอยู่ที่อู่ตลอดเลยครับ
เออ วิ่งน้อยนะครับ
ลูกค้าซื้อไม่เอาเข้าบ้าน
เออแอบเมียหลบเมียหลบเมียเขาเรียกหลบเมียเอ้ยเป็นความคิดที่ดีนะตรงนี้ปรับโหมดได้นะครับตรงนี้ก็สวิตช์ off run นะครับสตาร์ท อ่านี่ก็สวิตช์ไฟไฟหน้า
ตรงนี้พักครับ
กระจกก็เล็กๆดีนะกระจกเขาเล็กๆตรงนี้ก็คุมหมดเลยนะครับ คุมตรงนี้นะครับคุมตรงนี้นั่นเอง คลัตช์ก็โอเคเนาะนิ่มๆไม่แข็งมากจนเกินไป รอขออนุญาตฟังเสียงหน่อยเดี๋ยวให้พี่เขาสตาร์ทฟังเสียงกันหน่อยดีกว่า โอ้เดินเบา นิ่มเลยอ่ะ เออไม่ไม่เคยเห็นเออเคยเห็นอยู่ เป็นระบบขับเคลื่อนแบบเพลาด้วย
ได้ครับ
นี่มาดู แล้วอย่างเงี้ย ดูแลรักษายากไหม
ไม่ยากพี่จริงๆแล้วคือมันก็มีเลทของการใช้งานเราก็บำรุงดูแล
อ๋อ นี่มันคล้ายรถยนต์เลยนะเนี่ยเออเนี่ยมาอย่างนี้เลย
ใช่ครับ
เฮ้ยเดินเบา มีมี อยู่ไหนวะเนี่ยท่อ โอ้โหท่อแบบโคตรเท่อะ นี่ ลงตรงนี้ ตอนแรกผมนึกว่าเชิดขึ้นตรงนี้นะก็เออก็หลบปี๊บสบายเลยอะ เออก็เก๋ดีว่ะ เออสบายไม่ต้องดูแลรักษาโซ่สายพงสายพานอะไรยุ่งยากเลยเพลาเลยจบก็แค่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเฉยๆเนาะตรงนี้
ใช่ครับใช่ครับ ดูแลระยะตามการใช้งาน
เออ ผมไม่เคยขี่รถเพลาเลยเนี่ยอารมณ์แบบไม่เคยขี่ขออนุญาตเร่งนิดนึงนะ
ได้
ดูรอบนะครับ โอ้รอบฟาดโคตรเยอะอะ โอ้โห สวยสวยเดี๋ยวพี่ลองเร่งให้ผมนิดนึงเดี๋ยวฟังเสียงรอบ โอเค ดับได้เลยครับ ออกมาเป็นลูกๆเลยอ่ะ โอ้โหแล้วดูเนื้อเบาะมีการแบบกันลื่นด้วยนะ กันลื่นกันอะไรด้วย detail สวยมากเลยอะ ก็เดี๋ยวให้พี่เบสเขาน้องเบสเนาะน้องเบสน้องเบสฝากร้านนิดนึง ถ้าใครอยากตกแต่งแบบเนี้ย
ก็
เรารับทำด้วย
ครับรับทำหมดครับอ่ารถบิ๊กไบค์ทุกรุ่น
ทุกรุ่นนะครับ
ครับทุกรุ่นทุกซีซีจะเล็กจะใหญ่จะ custom ได้หมดครับ
ก็ ใครผ่านไปผ่านมาก็สี่แยกลงต้มเนาะเขาเรียกกัน
ครับใช่ใช่ครับ
มาแบบที่จอดรถกว้างสบาย เนี่ยมาทางเนี้ย เลี้ยวมาปื๊ด หาไม่ยากหาไม่ยากยังไงก็เจอ
ร้านบ้านๆราคากันเอง
อ่าจะมีป้ายเดี๋ยวให้อนาคตเนี่ยทำป้ายใหญ่ๆหน่อยให้คนรู้เนาะ ประมาณนี้ฝากเบอร์โทรติดต่อหน่อยเผื่อใครอยากทำแบบนี้เลย
ก็ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์ เก้า ห้า
หกสองหนึ่งครับ
หก สอง หนึ่ง
ห้าห้าหนึ่งสาม
ห้า ห้า หนึ่ง สามก็ติดต่อน้องเบสได้เลยครับ
ครับผม ครับแอลกอฮอล์สี่สิบบวกช็อป
ก็เป็นชื่อร้านแอลกอฮอล์สี่สิบบวกช็อปนั่นเองก็ยังไงก็ต้องขอบคุณน้องเบสมากครับขอบคุณนะครับนี่ขอบคุณครับ